ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sliption Channel นะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะมาเปิดตัวซีรีส์ Speed Drift นะครับ คือสอนเทคนิค Drift เนี่ย คือมีน้องคอมเมนต์เข้ามาเนาะ แล้วผมก็อยากจะทำคลิปเนี้ยมาระยะหนึ่งแล้วแหละ เพราะผมเห็นว่าผมสอน drift เนี่ย แต่ผมไม่ได้สอนเขาทำว่า Advanced อะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวเขาจะงงนะ ก็จะบอกว่า Advanced Drift เนี่ย มันจะแบ่งเป็นหมดเลยคือทุกอัน Over Drift Advanced Over Drift drift ปกติ Snap เนี่ย หรือว่า Slide เนี่ย มันมี Advanced หมดนะครับ ก็ทีนี้เนี่ย พอผมคิดจะทำแล้วเนี่ย ผมจะแบ่งเป็น4 EP นะครับ หลักๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นคอนเทนต์แต่ละ EP ให้เลยนะครับ เผื่อว่าใครอยากดู EP ไหนว่ามันมีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเลยนะครับ ก็ EP แรกเนี่ย ผมจะสอน Advanced Drift นะครับ คือ Advanced เนี่ย มันจะแบ่งเป็น 4 อันก็คือ 45 องศานะครับ หรือว่า Double Boost ที่ผมใช้ในคลิปนะครับ แล้วก็ Advanced Drift Advanced Braking เนี่ย แล้วก็มี Heavy Brake Advanced Heavy Brake นะครับ คือต่อจาก Braking Drift นะ แล้วก็สุดท้ายคือ Advanced สะบัดท้ายรถหรือ Advanced สะบัดตูดนะครับ อันสุดท้ายเนี่ยคือยากแล้วก็ใช้เยอะนะครับ ใช้ในการคุมรถได้ดีนะครับ ข้อดีของ Advanced Drift เนี่ยก็คือจะทำให้เราเนี่ยสามารถจัดหน้ารถได้ดีขึ้นนะครับ เวลาออกตัวนะครับ มันจะจัดหน้ารถได้ดีกว่า Snap Drift นะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ EP 2 จะเป็น Over Drift นะครับ Over Drift ทุกแบบนะครับ ผมเห็นหลายคนเวลาใช้ Over Drift เนี่ยชอบ Snap นะครับ ซึ่งความจริงเวลาใช้ Over Drift เนี่ยคือ mini boost 2ครั้งมันจะได้ Double Boost ไม่ใช่ Snap Boost นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันนะครับใน EP 2 ครับ แล้วก็ Super Over Drift ซึ่งจะแตกต่างจาก Over Drift นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ Hyper Over Drift หรือ Heavy Brake Over Drift นะครับ ก็คือ 3 นิ้วนะครับ อันนี้ก็คือ 2 EP แรกนะครับ แล้วก็ EP ที่ 3 เนี่ยจะเป็นเบตเตอร์เลตที่เหลือนะครับ ก็จะมีพวก slide snap แล้วก็วิธีการออกตัวให้เร็วนะครับ ก็คือ super start อะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ แล้วก็ EP 4 คือชนิดของโค้งที่ใช้นะครับ ก็คือมีโค้ง U โค้งตัว L อะไรเงี้ย มันก็จะใช้เทคนิคแตกต่างกันไปนะครับ ก็ผมบอกกันว่าเนี่ย ตอนนี้เนี่ยช่องผมเนี่ยทำก็คือสลับกันระหว่าง Speed Drift กับ ROV นะครับ วันละคลิปสลับกันไปนะครับ ก็คลิปไอแต่ละ EP เนี่ยก็คือจะสลับมากับROV นะครับ แล้วก็สลับมาการสอน Driving บ้างนะครับ ก็จะจบเนี่ย ถ้าดูเนี่ย 4 EP น่าจะจบประมาณไม่เกิน 1 เดือนนะครับ ก็ขอบคุณอันดับแรกก็ต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกยอดซับที่ส่งเข้ามานะครับ หรือกดให้นะครับ ก็ช่วยกันรอติดตามสำหรับ Speed Drift Series นี้นะครับ ขอบคุณครับ